อ่ะ
อ่ะพี่แอนดรูว์ค่ะล่าสุดเห็นกลับจากญี่ปุ่น
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างคะถูกกักตัว
14 วันครับผมตามกฎและกติกาของทุกๆคน
ตอนที่กักตัวหวั่นไหมคะ
ไม่หวั่นนะครับ จริงๆเราเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ ได้ว่าไม่ได้คิดว่าทะนงตัวว่าเราจะไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยฮะเพียงแต่ว่า เราดูแลร่างกายดีพอสมควร แล้วก็เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราคือ ตอนที่ไปทริปเนี้ยก็คือเรา ข่าวจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ระวังตัวกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่รุนแรงเท่าที่ควรนักนะครับ เพราะว่าก่อนไปก็อาจจะมีการฉีดวิตามิน ปกติเวลาเดินทางต่างประเทศพวกผมจะเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้ว แล้วก็ขึ้นเครื่องทุกครั้งเราก็จะสวมแมสนะครับ แล้วก็ สถานที่ที่เราไปพักเนี่ยเราก็ไม่ได้พักโรงแรม เราไปพักคือเป็นพักบ้านส่วนตัว ซึ่งเราคิดไว้อยู่แล้วเราจะไม่ร่วมกับใคร เราจะไม่เจอใคร เพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ save ตัวเองนะครับ แล้วก็เล่นสกีเนี่ยเราก็คือตัวใครตัวมันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีการรับประทานอาหารด้านนอกบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าทุกครั้ง เข้าไปซื้ออาหารมาก็คือผมจะทำกินเองภายในบ้านที่เราได้อยู่ร่วมกันครับ
ตอนไปนี่ไปเมืองอะไรคะ
ไปที่ ฮอกไกโดครับ
อู้ฮอกไกโดเป็นเมือง
ใช่ครับ
เสี่ยงเลย
จริงๆ ซึ่งฮอกไกโดเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เราลงเครื่อง
อืม
จริงๆที่ผมอยู่กันจริงๆ คือนิเซโกะ
อ๋อ
นะฮะแต่จำเป็นว่าจะต้องก็จำเป็นจะต้องที่นั่น เพราะว่าเครื่องบินไม่สามารถที่จะไปส่งผมที่นิเซโกะได้นะครับ
อือหือ
ก็จำเป็นจะต้องลงที่ท่าอากาศยานที่ฮอกไกโด
ตอนนั้นที่มันแบบว่าแรงมาก
กระแสแรงครับก็คือแรงวันที่ผมกลับกันนั่นแหละก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
อือหือ
flight บิน ที่ผมบินผมมีการบินไทยนะครับซึ่งการบินไทยเนี่ยบินเช้ามาก8โมงเช้า flight ผมนะครับซึ่งต่างจาก flight แอร์เอเชียซึ่งลงดอนเมืองที่มีข่าวกันนะฮะอันนี้ผมก็ชี้แจงกับหลายๆท่านไปแล้วว่าผมไม่ได้เจอเขา
เออแล้วตอนที่คุณปู่เขา
<laughs> ผมขึ้นเครื่องก่อนคุณปู่มาไม่ทันหรอก
คุณปู่ <laughs> ตอนที่คุณปู่ติดเรากลัวไหมเพราะเราก็ฮอกไกโดเหมือนกันน่ะ
<laughs> ครับผม นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่เพียงแต่ว่า ผมแค่ที่บอกนะฮะว่าเราต่างคนเราต่างจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเราใช้ชีวิตยังไงเราอะไรยังไงบ้างก็ถึงบอกว่าผมไม่คุยกับใครเลยนะผมไม่ได้แวะถ่ายรูปกับใครด้วยซ้ำ
อ
แมสืปิดหน้าปิดอะไรตลอด
ม อืม
ครับผม
กลับมาเราก็ต้องไปตรวจเลย
ในช่วง
ตรวจเลยครับก็คือตรวจเลยแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือต้องจริงๆอ่ะในเรื่องราวของตอนที่ผมลงเครื่องเนี่ย คำว่า14วันที่ต้องเก็บตัวเนี่ยยังไม่ได้ออกมานะครับก็ อันนี้ก็ขอโทษไว้ด้วยเพราะว่ามันจะมีอยู่2วันที่ผมออกไปทานข้าวนอกบ้าน อันนี้
ใน 14วันเนี่ยเหรอคะ
ไม่ก็คือตอนนั้นเขายังไม่ได้ประกาศครับแต่วันที่ผมกลับมาเนี่ยวันที่ผมกลับมาเลยผมอยากกินส้มตำมาก
อ๋อ
อ่า
อืม
ผมก็ออกไปกินเข้าใจไหมเข้าใจความอยากไหมผมก็ออกไปกินแล้วปกติอยู่แล้วเวลาผมลง story มันก็จะลงส้มตำผมก็มีความสุขในการกินส้มตำของผมแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามารวมภายใน14วันของผมด้วยอะไรประมาณนั้น
ไม่กลัวดราม่าเหรอคะ
นิดนึงครับหลังจากนั้นก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับ2วันที่ผมออกไปกินส้มตำหลังจากนี้ผมจะกักตัวเองอยู่ในบ้านแล้วครับตอนนั้นไม่คิดไง
ช่วงนี้มัน ช่วงนี้มันกระทบกับงานแล้วนะ
ใช่ใช่ครับนิดนึงครับตอนนี้หมดละ14วันก็อยู่บ้าน ซักรองเท้า ล้างบ้าน
เห็นว่าภายใน14วันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนกักตัวก็จะไปค่ายมวยพี่แมทธิวด้วย
มีการเรียกร้องจากทางค่ายครับว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับ 10 Fight 10 แล้วก็เลยขอให้ผมเนี่ย ไปช่วยซ้อมช่วยเอาประสบการณ์ไปสอน รุ่น2เนี่ย
แต่ตอนเรารู้ข่าวพี่แมทธิวเราตกใจไหมคะ
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกเป็นห่วงเขามากกว่า รู้สึกห่วงตรงที่ คือเขาเป็นเนี่ยผมเชื่อว่าคือโรคเนี้ย มันไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่บอกว่าอาการของโรคจะค่อนข้างเบามากมันถึงติดต่อกันได้ง่ายเพราะเราจะไม่รู้สึกอะไรเฮ้ยไม่เป็นไร แข็งแรงอะไรเงี้ยก็เลย ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะไม่หายแล้วผมก็ไม่ได้ไปแบบสู้ๆนะพี่
อืม
ถ้าอ่านแมสเสจของผมไม่ว่าจะของลิเดียหรือของพี่แมทธิวผมบอกว่าเดี๋ยวก็หายพี่เดี๋ยวเจอกัน
อ๋อเรามีโอกาสส่งแมสเซจ
เราพูดไปอย่างนั้นใช่ครับผมพูดอย่างนั้นเลยผมรู้สึกว่า ไอ้สู้ๆนะพี่ผมว่า เขาก็ มันมีการรักษานะ แล้วก็ปู่ย่ามหาภัย เขาก็กลับบ้านแล้วนะมีใครรู้ไหม
ล่าสุดเมื่อเช้าพี่ลิเดีย
เมื่อเช้าลิเดียเพิ่งเป็นอันนี้ผมก็เข้าไปให้กำลังใจพอสมควรนะครับจริงๆห่วงหลาน2คนมากกว่าว่า เล็กมากแล้วก็ คือเกิดจากคุณพ่อเกิดกับคุณพ่อเนี่ยยังพอเข้าใจได้แต่พอเกิดคุณแม่เนี่ย
ใกล้ชิดกัน
หลานจะกินนมยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกตรงนั้นมากกว่าครับ
มีวิธีป้องกันยังไงคะกระแสแรงขนาดนี้
ป้องกันยังไงเหรอฮะป้องกันยังไงจากกระแสเหรอครับหรือว่าป้องกันจากตัวเอง
ป้องกันจากตัวเอง
ตัวเองสิคะ
ป้องกันกับตัวเองเหรอฮะ ผม ก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนอย่างที่เคยนะครับก็ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วแต่อย่างที่บอกว่า กล้ามไม่มีผลกับโควิดนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยออกกำลังกายเนาะแข็งแรงเนาะเป็นได้ยังไงเป็นได้ครับ คนออกกำลังกายไม่ใช่ว่ามีภูมิคุ้มกัน ในตัวอยู่ทุกคน คนที่ผอมๆนั่งอยู่บ้านงงๆภูมิคุ้มกันอาจจะเยอะกว่าก็ได้นะครับเพราะอันนี้มันอยู่ที่อาหารการกินที่เขารับประทานเข้าไป ก็ศึกษามาพอสมควรครับในเรื่องของอุณหภูมิของร่างกายที่มันจะต่อต้านแล้วมันจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับ ไวรัสตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกพี่แอนดรูวิตกกังวลไหมครับเพราะว่าเห็นบอกว่าจะไปใช้บริการค่ายมวย
ผม วิตกกังวลโชคดีครับที่ไม่ได้ไปคืออาจจะโดนอีก14วันอันนี้มันน่าจะมีผลกับงานแล้วล่ะเพราะ14บวก14ไปโอ้โหไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้วนะฮะ
คิดว่าถ้าไปนี่เสี่ยงติดไหมคะ
เสี่ยงติดไหมเหรอครับ
ก็มีสิทธิ์ใช่ไหม
เป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นไปได้นะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากพูดว่าโอ้มันไม่ติดหรอกมันนั้นมันจะดูแบบมันดูไม่เป็นการระวังตัวจนเกินไปแต่ว่าคำว่าสัมผัสใกล้ชิดเนี่ยมันคือระดับไหนอันนี้บางทีเราก็ ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยฮะว่ามันคืออะไรสัมผัสใกล้ชิด แล้วก็จากการผลตรวจจากนักมวยทั้งหมด5คนของพี่แมทธิวก็ไม่มีใคร มี เป็น undetected หมดนะครับก็ถือว่าปลอดภัยผมก็ยินดีและดีใจด้วย
แต่ทุกคนก็ล้วนต้องกักตัว 14 วันถ้าเราไปเราก็กักอีกรวมเป็น1 เดือน
ต้องครับ ต้อง <laughs> ครับผมอันนี้สงสารกองละครแล้วฮะอย่าสงสารผมเลย <laughs> ว่าเขาจะต้องถ่ายทำกันต่อครับ
<laughs> อ๋อ
กับโควิดเรากลัวถึงขั้นไหนคะกับการที่เราต้องรับงานในช่วงนี้อย่างสถานที่ที่เรามามันก็สุ่มเสี่ยงแบบคนเยอะ
ใช่ครับก็คือก็อย่างที่บอกไงฮะถ้าเราได้เรียนรู้สัญชาตญาณของมันเรียนรู้เราต้องเรียนรู้อยู่กับมันให้ได้อะผมแนะนำว่าเราอย่าไปวิตกจริตอย่าไปกังวลกับมันเพราะผมเคยอยู่จุดวิตกจริตมาแล้ว14วันวิตกจริตมากครับแล้วบอกเลยแบบทุกครั้งที่เหงื่อออกทุกครั้งที่ครั่นเนื้อครั่นตัว
โควิด
แล้วทุกครั้งบางทีอ่ะ เวลาเราอยู่ในสังคมแล้วเรารู้สึกเรา เคยกั้นการไอไหมฮะ แล้วมันจะไอหนักกว่าเดิมผมรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตของคุณเถอะถ้ามันรู้สึกอยากจะไอก็ปิดปากแล้วหันไปไอที่อื่น อย่าไปนั่งกั้นนู่นนี่นะผมรู้สึกว่าอันนั้นมันทำให้คนอื่นนะเขาเคยสำลักน้ำลายตัวเองไหมฮะอันนั้นผมว่ามันจะหนักกว่าเดิมเพราะรู้สึกว่าทำจิตใจให้มันสบาย อย่าไปวิตกจริตอย่าไปอะไรเพราะการวิตกจริตเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยวีคลง นั่นแหละฮะคือในส่วนของผมเชื่อว่าในส่วนของไวรัสที่มันจะเข้ามาต่อต้านเราได้ถ้ามันรู้สึกว่าเราแข็งแรงรู้สึกว่าเราสู้กับมันอยู่เนี่ยเหมือนโรคร้ายทุกโรคอะครับ คนเราที่จะหายได้ผมเชื่อว่าโรคร้ายทุกโรคที่เราจะสามารถชนะมันแล้วหายจากมันได้เราจะต้องสู้กับมัน เป็นไข้ ไปนอนซมอยู่กับเตียง10วันก็ไม่หายหรอกครับเป็นไข้ลองลุกขึ้นมาหาอะไรทำให้เหงื่อมันออกสู้กับมันผมว่าให้ไม่เกิน3วันยังไงก็หาย คือตรงนี้ถึงอยากจะแนะนำก็คือผมไม่ใช่หมอหรอกนะฮะแต่ว่า ในส่วนที่เราเคยประสบมาแล้ว14วันเนี่ยนอย
ค่ะ
รู้สึก โอ้กูทำอะไรผิดวะ ว่าหมอกกินข้าวนอกบ้านเลยเหรอแล้วยิ่งไปดูขู่ข้อเปรียบเทียบของที่เขาเอามาแชร์แบบ โอ้แขวนอาหารไว้หน้าบ้านไม่เจอไลน์แมนเลยเอาไม้ไปเกี่ยวมาโอ้ย มันทำให้เราหนักหนักมากผมก็เลยแบบเอาไงวะก็เลยเปลี่ยนตัวเองลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่เสพข่าว
อือหือ
เปลี่ยนไปเป็นอ่าน สิ่งดีๆ เฮ้ยทำยังไงวะถึงจะสู้กับมันได้ ผมจะไม่ไปดูวิธีแก้ไขผมจะเข้าไปหาวิธีป้องกัน เขากินอะไรกันวะ เฮ้ยเขากินขิงเว้ยผมก็ไปซื้อขิงมากิน ไปซื้อพริกไทยมาทำต้มจืดใส่พริกไทยทำให้อุณหภูมิร่างกายของเรามันอุ่นอบอุ่นอยู่เสมอเพราะว่าเห็นคุณหมอก็โทรไปปรึกษาคุณหมอที่เป็นรุ่นพี่ก็ปรึกษาเขาเขาบอกว่าทำร่างกายให้อบอุ่นให้มากที่สุดเพราะว่าไวรัสตัวนี้มันจะไม่ชอบ มันจะกลัวอะไรที่สลายไขมัน
อืม
ทุกอย่างที่สลายไขมันเขาถึงให้เราใช้แอลกอฮอล์เขาถึงให้เราใช้พวกอะไรพวกน้ำยาล้างมือพวกสไลด์พวกอะไรอย่างเงี้ยในการล้างมือเพื่อที่จะฆ่าเชื้อตัวที่มันสลายไขมันออกไปให้มากที่สุด ในส่วนนี้ครับก็เล็กๆน้อยๆจริงๆไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อเนาะไม่ได้บอกว่ามันจะหายแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากไปแก้ไขตอนมันเป็นแล้ว
อืม
ผมอยากจะปกป้องมันป้องกันมันจากสิ่งเหล่านี้ที่เราจะไปเป็นได้ บางทีผมพูดอยู่ตรงนี้อ่ะอีก10วัน11วันใครจะรู้ผมอาจจะเป็นก็ได้ถูกไหมฮะอันนี้ผมไม่ได้คิดว่าในสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันถูกต้องแต่หมายถึงว่าทำแล้วให้เราสบายใจ
แสดงว่าเราก็เผื่อใจไว้ด้วย
แต่อย่างตอนนี้เราก็
ใช่ครับมันไม่แปลกครับทุกคนมีโอกาสเป็นหมดอะสมมตินะทุกคนพี่ๆนักข่าวไปตรวจกันวันนี้เนาะ ไม่เป็นหรอกพี่ พี่จะรู้ได้ไงอีก3วันพี่ไปเจอใครมาบ้าง พี่ไปพลาดจับ ทุกวันนี้ขณะขึ้นรถเนี่ยนะผมยังเอาต้องเอาผ้าเนี่ยแล้วจับกุญแจประตูรถตัวเองแล้วดึงเราไม่รู้หรอกใครแกล้งเราหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับแต่ทุกครั้งที่ขึ้นรถก็คือผมก็จะมีเจลล้างมือล้างก่อนแล้วค่อยแบบก่อนขับรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างตอน